สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับก็อยู่ที่สวนสราญรมย์นะฮะ ตรงนี้ก็คือหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะฮะหรือว่าสวนเจ้าเชษนะครับ หลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยดีนะฮะเมื่อครั้งที่เคยเรียนร.ด.นะฮะถ้าเป็นรุ่นก่อนนะฮะก็จะต้องมาขึ้นรถที่นี่เพื่อไปฝึกที่เขาชนไก่นะฮะทั้งปี 2 แล้วก็ปี 3 เลยนะฮะแต่ว่ารุ่นผมก็จะขึ้นที่ศูนย์ใหญ่วิภาวดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเดินที่สวนสราญรมย์นะครับ ตรงนี้ก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะฮะ ก็สำหรับวัดนี้นะฮะก็เป็นวัดที่มีสรรพความรู้ต่างๆมากมายนะฮะ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่ มีพระพุทธรูปปางสายญาติมีฤาษีดับตนนะครับ และนี่ก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าๆแล้วนะครับในสวนสราญรมย์ก็มีคนมาวิ่งเยอะแยะเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นี่แหละครับสวนสราญรมย์นะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าสวนสราญรมย์มาแล้วนะครับ ข้างหน้าก็มีน้ำพุนะครับ รู้สึกว่าตรงนู้นน่าจะมีการเต้นแอโรบิกนะฮะ เห็นเขาเปิดเพลงตั้งแต่ตอนเย็นๆเลยนะครับ ดูดอกไม้สีทุกคนสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปเดินในสวนกันเลยนะครับ มีคนมาปูเสื่อออกกำลังกายด้วยนะครับเล่นโยคะนะครับยืดเส้นนะฮะ ดูสิ นกตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน น่าจะเป็นอีกาดำนะครับ โอ้โห ดูอีกาดำที่สวนสราญรมย์สิครับ ตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน อีกาดำนะฮะที่สวนสราญรมย์นะครับ โอ้ ว้าว แล้วก็มีนกพิราบด้วยนะครับ ก็มีคนมาให้อาหารปลานะครับ ตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กมาด้วยนะฮะ ก็สามารถพาเด็กเล็กมาเล่นที่นี่ได้นะฮะ ก็มีชิงช้า มีสไลเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมนะฮะ เห็นว่าจะมีดนตรีด้วยนะครับ เป็นดนตรีในสวนนะฮะ มีกังหันน้ำด้วยนะครับทุกคน นี่นะฮะ ตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่นะฮะ ก็เป็นที่ให้ออกกำลังกายนะฮะ ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากมีกล้ามนะฮะ นี่นะครับ งานพระนครออนดราม่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ลีลาศไทยนะฮะที่สวนสราญรมย์นะครับ ก็มีวงดนตรีซ้อมอยู่นะฮะก็เหมือนวงโยนะฮะวงโยประจำโรงเรียนนะครับ ตรงนี้มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยนะครับ นี่นะครับศาลเจ้านะฮะแม่ตะเคียนทองนะครับ อาคารนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ ขึ้นเป็นโบราณสถานด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถเข้าได้นะฮะรู้สึกว่าน่าจะมีการปรับปรุงในเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับก็มีทั้งห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำคนพิการนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นแล้วนะฮะก็มีคนมาเดินสวนมาออกกำลังกายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็มีดนตรีในสวนนะครับทุกคน ดนตรีในสวนก็จะมีตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นดนตรีแจ๊สนะฮะวันนี้ นี่นะครับวงดนตรีแจ๊ส
การค่ะ วันนี้จะมีลิเกด้วย
ก็ปิดจ็อบภารกิจสุดท้ายนะฮะที่นี่นะครับสวนสราลมนะครับ
อันนี้ตรงศาลเกียนมาใช่ วันนี้มีละครในละครนอก
พร้อมรับของที่ระลึกนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ตรงท่าพระจันทร์
ไม่ถือก็ให้โอ้สแตมป์อย่างเดียวก็ได้
ถ้าสมมุติเราไปร่วมดูละครค่ะก็จะเขาก็จะสแตมป์ให้
ได้ไปเลยนะครับหนึ่งเล่มนะฮะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะติดเกาะกับตึกเก่านะครับ
จุดนี้ก็เป็นตรงท่าข้ามเรือตรงท่าพระจันทร์เลยค่ะ
เป็นหนังสือของมิวเซียมสยามนะครับ
วันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตเพลงยุค90ค่ะคุณลูกค้า ร่วมกิจกรรมไปเลยไหมคะ
อันนี้เป็นดนตรีแจ๊สใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเอ้ย
เขียนไปยัง
นอกจากหนังสือติดเกาะกับตึกเก่านะฮะ
จุดไหนก็ไปกับเล่มนี้ได้เลย แล้วก็หนังสือเลขจุดไหนก็ได้นะคะลูกค้าเลขจุดไหนได้
ก็มีเข็มกลัดให้นะฮะ นี่นะครับ ก็หลังจากเสร็จภารกิจนะฮะแล้วก็มาฟังดนตรีเพราะๆนะฮะยามเย็นนะครับดนตรีในสวนนะครับดนตรีแจ๊สนะฮะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเป่านะฮะแล้วก็มีคีย์บอร์ดมีกลองนะครับดนตรีแจ๊สนะฮะ ดนตรีเขาก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะ มีตั้งแต่6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับ
ในเรื่องของ
อันนี้ก็เป็นวงบิ๊กแบนด์นะฮะ
อิทธิพลนะครับวงดนตรีที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดนตรีแจ๊สนะฮะ
วงบิ๊กแบนด์ของเราครับก็เป็นวงดนตรีหนึ่งครับที่เราได้รับอิทธิพลเข้ามานะครับ ด้วยลักษณะเครื่องดนตรีที่เราเห็นครับก็จะเป็น เครื่องดนตรีสากลครับทุกประเภทนะครับ แต่นะครับที่เราได้เห็นคนเยอะๆแบบนี้ในวงดนตรีนะครับ เรามีการผสมผสานนะครับ เครื่องดนตรีนะครับ เหมือนที่ท่านทุกท่านได้ฟังไปครับ เมื่อกี้เราก็ได้ยินเสียงดนตรีมากมายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแซกโซโฟนใช่ไหมครับ ที่มีท่อนโซ ครับโอ้มีใครดับไมค์ครับ ผมพูดผิดใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมครับ โอเค ได้ยินตอนเขาโซโล่ใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นที่เรียกว่า rhythm section ที่เราคุ้นเคยก็คือกีตาร์กลองครับเปียโนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งวงบิ๊กแบนด์ของเราก็จะเป็นลักษณะของการผสมผสานเครื่องดนตรีครับ ในระหว่างเครื่องลม
ก็สำหรับวงนี้นะฮะก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอ ปิดคลิป ด้วยบทเพลงเพราะๆที่นี่นะฮะสวนสราญรมย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงประกอบละครบุพเพสันนิวาสนะฮะอ๋อเจ้าเอ๋ยนะครับ ก็ขอปิดคลิปที่นี่นะฮะด้วยบทเพลงเพราะๆนะฮะจากบุพเพสันนิวาสนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ